สวัสดี
สามสองหนึ่ง สามสองหนึ่งเริ่ม
สวัสดี สวัสดีพวกคุณดู channel
พ่อมันจะ
กล้องก็มือ
เออกูรู้แล้วกูไม่ขอ เสียงมันจะเบาลงอ่ะ
เบาลงเหรอ
อืม
อันนี้ส่ง
ต้องเป็นเสียงไกล
ใส่ไหม ใส่นะครับท่านผู้ชม ใส่
ๆจะทำอะไรคลิปเร็วๆที่หายเลยแบบ
ทำอะไรล่ะคิดอะไรล่ะ อะไรอ่ะ
อะไร ของมึงอะ
ทำคลิปอะไรล่ะ คลิปที่มีอะไรลงเหรอ
คลิปไม่มีอะไรทำ ไม่มีคลิปจะลง
ไม่มีอะไรทำ
ใช่ ดึงกางเกง
วันนี้ว่างจะหาอะไรทำดี
มีอะไรทำไหม
โคตรเหี้ย
ท่านผู้ชมมีอะไรให้ทำไหมเนี่ยโอ้อะไรอะ มีโจรจะมาปล้นกางเกงเหรอ
จะจ้องกล้องอะไรขนาดนั้น
วาย
เอาละครับวันนี้เราจะมากินอาหารหมากันนะครับน้องๆไม่แดกไอสัตว์ใครจะไปแดกวะ
โอ้ย โอ้ย
เขาไม่กินหรอกเขาหิว อะไรเหรอ
อะไรวะ คุยอะไรกัน
ไม่มีอะไร ที่เตอ ตาเหลือกยังวะครู
เหมือนคนไร้กระดูกอ่ะ อิซ่าเป็นไงล่ะผู้หญิงยังอายอ่ะ
จ้ะ
ต้องหาอะไรบังแดดนิดหน่อย
ว้า
มองแทบไม่เห็นเลยเนี่ย
ทุกคนด้วยซิกแพคของผม อยากดูซิกแพคไหม จ้อง
มาเราจะมาทดสอบกัน ยืนแล้วหันมา อ่ะเก่งท้องเก่งท้อง ไอเอามือขึ้นดิเดี๋ยวมันก็ต่อยเราไอ้ตะขัดตะขัดไปเลย เก่งท้องอีก
ต้องเสียว
เก่งเออ
มาฆ่ากุญแจบ้านแล้วครับตอนนี้
มันจะมากัดอุ้ย
เราได้เจอสัตว์ประหลาดตัวนึงสีขาวดำ
เจอบ้านจริงเลย
ใช่แล้วสีขาวดำ
แล้วแล้วมันเป็นพันไทยหลังอานด้วยครับตอนนี้
เอากล้องอันนั้นได้อัดไหมน่ะ
อัด
อัดอยู่เหรอ
เออ
เออ
อัดอัดตั้งแต่เอ็งเต้นแล้วแหละ
ใครมาเนี่ย
กูเนี่ยไอหมามันคาบมา
โอ้ของแมวนะ
ก็หมามันคาบมา สวัสดีครับ เฮ้ยโคตรถูกเลยครับเจ็บ
เป็นแค่อะไร